สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง META tarot นะคะ ก็แม่หมอได้เปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จากเมตตาพยากรณ์เนี่ยเป็น META tarot ด้วยความที่เมตตาเนี่ย มันก็ คล้ายๆกับคำว่าเมตตานะคะ แล้วก็มันมีความหมายที่แบบลึกซึ้ง มีความซับซ้อนพอสมควร แล้วก็ชอบชื่อนี้ด้วยนะคะ ก็เลยอยากเอามาตั้งเป็นชื่อช่องนับจาก นี้เป็นต้นไป โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้อความจากจักรวาลกัน สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ นี่อาจจะเป็นคำทำนายถึงคุณก็ได้ แต่ว่าถ้าหากเช็คพลังงานดูแล้วเนี่ย ไม่ตรงกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะข้ามคลิปนี้ไปก่อน หรือถ้าหากคุณมีความสนใจที่จะฟังต่อ นั่นก็อาจจะเป็น สัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้สำรับนี้นะคะในการทำนาย ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานของคุณกัน พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ โอเค มาดูกัน 9ถ้วยนะคะ 9ถ้วย ดู สบายๆนะคะ ดูไม่ค่อยมีเรื่องหนักใจอะไรมากเท่าไหร่ อัศวินถือไม้เท้า มีพลังงานดีอยู่นะคะ The Moon อาจจะ เกี่ยวกับ ทางเลือกอะไรบางอย่าง 8ไม้เท้า โอกาสที่พุ่งเข้ามา ทุกคนเห็นไหมคะว่าไม้เท้าในรูปนี้เนี่ยเป็นบันได เป็นคนที่คนกำลังเดินขึ้นบันไดไป เพราะฉะนั้น ดูว่าในช่วงนี้นะคะ คุณอาจกำลังสับสนอะไรบางอย่างกับโอกาสที่เข้ามา อาจจะเป็นตัวเลือกนะคะที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่รู้จะเอายังไงดี แต่ว่าโอกาสนั้นน่ะจะทำให้คุณก้าวขึ้นไปสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิต ดูแล้วเนี่ยเป็นพลังงานของ คนที่พอใจนะคะกับสิ่งที่ตัวเองเป็น พอใจกับสถานการณ์ แต่ว่ามันก็มี passion บางอย่างที่คุณก็ อยากที่จะไล่ตามเช่นกัน ถ้าหากคุณอยู่ในเส้นทางของการตามหาตัวเองนะคะ ของการ ทำตามเป้าหมายเนี่ย พอ มันดำเนินมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันเหมือนเจอทางแยกให้คุณเลือก ช่วงนี้เป็นช่วงของการไตร่ตรอง การทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่หัวใจบอก หัวใจเรียกร้อง เพราะ The Moon เป็นสัญลักษณ์ของ ความสับสนนะคะ พระจันทร์เนี่ยมันคือความ ไม่แน่นอน มันมีน้ำขึ้น มีน้ำลง แล้วก็ในภาพนี้เป็นหมาสีขาวกับหมาสีดำ ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาป่าหรือว่าเป็นสุนัขพันธุ์อะไรนะคะ เหมือนสองตัวเลือกเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ ส่งผลเสียกับคุณ แต่ว่ามันจะส่งผล ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นถ้าคุณถึงทางแยกแล้วซ้ายคือการ กลับบ้านเกิดเพื่อไปสร้างธุรกิจที่นั่น แล้วขวาคือการไปต่างประเทศ คือมันก็แบบผลลัพธ์มันก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ แต่ว่ามันจะส่งผลให้คุณ พัฒนาตัวเอง แล้วก็ก้าวหน้าในชีวิตไปอีกขั้นหนึ่ง ผลลัพธ์ของทางเลือกนั้นๆ มันมีคุณค่าที่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้สัญชาตญาณของตัวเอง บางทีถ้าหากทำตามในสิ่งที่คนอื่นคิดว่าดีอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ เราขอดูใต้สำรับหน่อย ใต้สำรับ Strength นะคะ ทรงพลังมาก Strength นี้ ขอให้เอาชนะอุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้นอย่างใจเย็น ปัญหาเกิดขึ้นไม่ใจร้อน ไม่ โผงผาง แต่ว่าใช้ความใจเย็นเข้าสยบ ผลลัพธ์จะออกมาดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้จะนำพาคุณไปสู่ สิ่งที่ดีกว่า ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ มันจะเกิดผลตอบแทนอะ เพราะฉะนั้นให้คุณอะกล้าเข้าไว้ แสดงออกมาให้ทุกคนเห็น ไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครจะมองยังไง ถ้าคุณคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ คุณต้องการ และนี่ก็คือสิ่งที่ คุณ อยากทำมาตลอด ถ้าหากคุณไม่ได้ทำในตอนนี้คุณอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้นะคะ โอเค ถ้าหากพลังงานประมาณนี้นะคะ ตรงกับคุณก็สามารถที่จะดูต่อไปได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดอีก4ใบนะคะ เพื่อดูว่า จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณ ต่อจากนี้ ข้อความอะไรที่จักรวาลอยากบอกให้คุณได้รับรู้ ข้อความอะไรที่จักรวาลอยากบอกให้คุณ ได้รับรู้ มาดูกันเลยค่ะ สี่เหรียญ โอ้ 8ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วนะคะ Nine of Swords อัศวินถือดาบ เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้เป็นอัศวินถือไม้เท้า และ The World ว้าว The World สวยมาก ดูต้นไม้นั้นสิ ทุกคน สวยมากจริงๆ โอเค ขอดูใต้สำรับ The Sun โอ้โห ชีวิตคุณจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นจริงๆค่ะ ชีวิตคุณจะแบบ เหมือนได้ไปสู่บทบาทใหม่ ได้ไปสู่ชีวิตใหม่ที่แบบ มันดีกว่าเดิมมากๆ The World คือสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดนะคะ วงจรอะไรบางอย่างสิ้นสุดลง แล้วก็วงจรใหม่เริ่มต้นขึ้น อาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน ย้ายถิ่นฐาน ไปต่างประเทศก็เป็นได้เช่นกัน เรามาดูกันว่า ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณกันแน่มา สิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะ ไพ่บอกว่า ไม่ต้องกลัวค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถ้ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวออกไปอ่ะ คุณก็จะต้องก้าว สี่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่สื่อสารความหมายประมาณว่า อย่าอยู่เฉยอ่ะ อย่านิ่งเฉยกับโอกาสที่เข้ามา ถ้าหากคุณไม่รู้ว่าอะไรคือโอกาส บางทีอาจจะลองคิดดูก็ได้ค่ะว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เข้ามา เรารู้สึก อยากที่จะ คว้ามันไว้ไหม อยากที่จะลองดูว่าถ้าเราเลือกแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปไหม ถ้าคุณรู้สึกสงสัยเคลือบแคลงกับ สิ่งที่เข้ามาค่ะ ว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหม แสดงว่า นั่นแหละคือโอกาสที่คุณสามารถลองดูได้ สี่เหรียญคืออย่านิ่งเฉยกับโอกาส ลงมือทำอะไรสักอย่างกับสิ่งนั้นๆนะคะ กอดตัวเองไว้เนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เกิดผลอะไรเลย เหมือนสมมติว่าถ้าเรามีเงินออมในธนาคาร ออมไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้เอาไปลงทุน ไม่ได้เอาไปซื้อประกันเพื่อแบบ ประกันความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ย เงินออมมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้น คือมันสร้างประโยชน์แหละ มันสร้างประโยชน์ในแง่ที่มันเป็นเงินเก็บของเรา แต่ว่า ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งคือการต่อยอดให้มันเป็นประโยชน์ที่มากขึ้น ต่อมาไพ่8ไม้เท้าก็ขึ้นมาอีกแล้ว 8ไม้เท้า คว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ คว้าโอกาสที่เข้ามา คือเป็นเวลาที่ถูกต้องอะแหละของคุณ ในการทำสิ่งต่างๆ เริ่มต้นทำสิ่งอะไร ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทีนี้ไพ่ดาบขึ้นมาใบหนึ่ง ไพ่ดาบเนี่ยก็แสดงถึงอุปสรรคปัญหาอยู่แล้ว ส่วนอัศวินถือดาบเนี่ยไพ่บ่งบอกว่า ขอให้คุณนะคะ ตัดสินใจเลือก ตัวเลือกที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย โดยใช้ เขาเรียกว่าโดยใช้ความรอบคอบอะค่ะ ถามใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์รอบข้างด้วย ดูความเป็นไปได้ต่างๆ อะไรที่ดูเป็นไปได้มากกว่า นะคะ ก็ มันอาจจะทำให้ คุณไปถึงความสำเร็จได้เร็วขึ้น ฟ้าใกล้เปิดแล้วนะคะ ฟ้าใกล้เปิดแล้ว ดูได้จากเมฆนะคะ ที่ตรงนี้มันเริ่มที่จะ สว่าง การตัดสินใจเนี้ย ครั้งเดียวเนี่ยจะนำพาคุณไปสู่ ฟ้าใหม่ ถ้าหากตอนนี้มีใครยื่นข้อเสนออะไรมาเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะพิจารณาแล้วก็รับไว้ บางทีเมื่อคุณแบบมองย้อนกลับมา ในอีก 3 เดือนอย่างเงี้ย คุณก็จะเห็นตัวคุณชัดเจนว่า อ๋อ เป็นเพราะตอนนั้นเราตัดสินใจแบบนี้นี่เอง ใน 3 เดือนต่อมาในวันนี้ คุณก็เลยได้มายืนอยู่ในจุดนี้ นะคะ The Sun ก็ขึ้นมาแล้ว The Sun ก็คือ การเริ่มต้นใหม่ การกลับไปสู่ความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง การได้ทำสิ่งที่รัก ทำสิ่งที่ ใจต้องการ นะ การเป็นอิสระ ความรู้สึกแบบ เติมเต็มอะค่ะ แม้ว่าจะทำงานหนักหรือแม้ว่าจะแบบ ไม่ได้ นอนชิลเฉยๆ แต่คุณก็รู้สึกแฮปปี้กับชีวิตของคุณ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แนะนำกันนะคะ ไพ่3กองนี้นะคะ ใบแรก ขอใหม่ ใบแรกนะคะ ไพ่นางฟ้า The Eyes of the Heart คุณมองเห็นความสวยงาม ใน ทุกๆคนที่คุณได้พบเจอ ด้วยสายตาแห่งหัวใจ ก็คือทัศนคตินะคะ ในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย มันถูกต้องแล้ว คุณไม่ได้มองโลกแบบสวยทุกอย่าง แต่ว่าคุณเห็นสิ่งดีงามในทุกๆอย่างนั่นเอง และนั่นทำให้ การเดินต่อไปในชีวิตอะ มันมีความหมายอะค่ะ เมื่อเราเห็นสิ่งที่ สวยงามนะคะ เล็กๆในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นรอบข้างเราเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันก็มีความหมายนะ มันไม่จำเป็นต้องเห็นสิ่งที่สวยงามแบบ หรูหราหรืออะไรที่สมบูรณ์เพอร์เฟกต์ มันจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่น บางทีต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาในฤดูหนาวมันก็สวยได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ มาต่อมานะคะ ดูอันนี้กัน หนึ่งใบ trust ความเชื่อมั่น เชื่อใจ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อใจตัวเอง เชื่อในสิ่งที่คุณเลือก เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง เชื่อว่าคุณทำได้ พอคุณมีความเชื่อเนี่ย มันก็จะมีพลัง ที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไป ต่อไปนะคะ สำหรับนี้ ถ้าอยากบอกอะไร ถ้าอยากบอกอะไรคุณคะ อีกหนึ่งใบ Flow like water นะคะ เขาเรียกว่า ไปตามสายน้ำ ไม่ทวนกระแสค่ะ สายน้ำไหลไปทางไหนคุณก็ว่ายไปตามนั้น พอคุณว่ายไปตามกระแสคุณก็จะไม่ต้องใช้แรงมาก คุณก็จะไม่เหนื่อย แล้วคุณก็จะไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะคะ มองสถานการณ์ให้ออก ความเป็นจริงเป็นยังไง ความเป็นไปได้เป็นยังไง ดูว่าสายน้ำไหลไปทางไหน และ คุณจะได้เริ่มต้นถูกนะคะ Flow like water สีแบบว่าคล้ายๆกันเลยนะ สองใบนี้ โอเคค่ะ ก็สำหรับคำทำนายของคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ สุดท้ายนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ คนที่เข้ามาดูทุกคนได้พบเจอกับความสุข ความสำเร็จในชีวิตอย่างที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ